จังหวัดพิษณุโลกค่ะท่านพ่อเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็จัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดพิษณุโลกนะคะกับกิจกรรมปั่นสองแควสัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชนวิถีชุมชนคนสองแควจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านรณชัยจิตวิเศษค่ะก็นำขบวนรถจักรยานกว่า100 คันเลยนะคะคุณผู้ชมคะปั่นลงพื้นที่ชุมชนบ้านคลองเตยอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะโดยมีเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงชมรมจักรยานของจังหวัดพิษณุโลกร่วมปั่นไปด้วยทั้งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านรณชัยจิตวิเศษค่ะก็เป็นประธานมอบจักรยานอุปกรณ์การกีฬาทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนบ้านคลองเตยหมู่ 6 อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะคะรวมถึงทางเครือข่ายชมรมจักรยานค่ะก็ได้ร่วมกันบริจาคจักรยานให้กับน้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งทางด้านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิษณุโลกก็ได้มีการร่วมกับชมรมจักรยานของจังหวัดค่ะ ได้มีการกำหนดการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพ และก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวนะคะ ปั่นสองแควสัมผัสเสน่ห์วิถีชุมชน ภายใต้โครงการเพิ่มศักยภาพ และก็ขีดความสามารถ ในการบริหารจัดการจังหวัดพิษณุโลก ในงบประมาณ 2565 ค่ะ โดยกิจกรรมที่ว่านี้นะคะก็จะมีกำหนดจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์นะคะ ในระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงมีนาคม 2565 จำนวน 10 เส้นทาง 10 ชุมชนด้วยกันค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการสำรวจ และก็รวมไปถึงการวางแผนพัฒนาชุมชนการท่องเที่ยว เชื่อมโยงโรงเรียนกับชุมชนนะคะ เพื่อเป็นศูนย์พัฒนาการท่องเที่ยวในอนาคต แล้วก็เป็นการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนต่อไปด้วย แล้วก็ชุมชนบ้านคลองเตยเนี่ยเป็นชุมชนทอผ้าที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการรวมกลุ่มกัน เปลี่ยนเป็นการทอผ้าเองแบบบ้านใครบ้านมันนะคะ ก็เลยได้มีการเข้ามาส่งเสริมเพื่อที่จะให้กลับมารวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ค่ะ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการรวมกลุ่มเป็นชุมชนเข้มแข็งนะคะเห็นบรรยากาศปั่นจักรยานนะคะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดเลยนะคะในช่วงนี้ปั่นจักรยานดีค่ะเพราะไม่ร้อนนะคะอากาศเย็นสบายสัมผัสอากาศยามเช้านะคะได้ออกกำลังกายแบบนี้สานความสุขหลังไหมมีความสุขจริงๆเลยล่ะค่ะ
ค่ะ